น่าดูนะ
อ่าใช่ครับเป็นเบคอนสดจากเกาหลีครับเพิ่งมาส่งครับ
อืม
ครับ
ส่ง สั่งเมื่อวานได้ได้วันนี้
เฮ้อครับสั่งเมื่อปีที่แล้วครับเพิ่งมาส่ง
เน่าแล้วมั้ง
<laughs> อ่ะอันนี้ครับเป็นเบคอนนะครับเบคอนสดนี่คือสดเลยนะครับคือเนี่ยเขาเพิ่งมาส่งส่งมาจาก เอ่อบริษัท Official จำกัดนะครับแบบคือแบบ
ฮะ
Official จำกัดอ่ะเขาแบบคือยังไงเขาแบบมีแบบส่งไปรษณีย์แบบแช่เย็นมาจากเกาหลีอ่ะส่งส่งปีนี้ถึงปีหน้าครับทุกคนโอ้โห โอเคครับผมอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมอยากกินเบคอนนะครับทุกคนผมก็ไม่อยากจะโม้ครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับอยากแกะยัง
อยากกินอ่ะ แก แก
แต่ก่อนแกะต้องขอคนละไลค์
ไร
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยเฮ้ย โอ้ยขอโทษ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ช่อง Oilmonz Channel วันนี้นะครับอยู่กับน้องเกรซนะครับเออก็คือเหตุผลที่วันนี้ผมพูดไม่ค่อยดังมากก็เพราะว่าวันนี้เรามีแผนการจะแกล้งน้องอาหมิงกันนะฮะวันนี้เราจะแกล้งน้องอาหมิงให้กิน นี่ครับผม นี่ครับผมมันเป็นเยลลี่รูปเบคอนนะครับมาใหม่นะครับนี่เป็นอย่างนี้คือรูปร่างเนี่ยเหมือนเบคอนมากเลยแล้วเราก็จะหลอกหมิงว่าเป็น เบคอนสดนะครับผมแต่ความจริงมันเป็นเยลลี่โอเคเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยว ก่อนเรียกน้องหมิงเนี่ยผมขอคนละไลค์นะครับให้กับคลิปนี้นะครับกด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเราเรียกกับหมิงกันเลย อาหมิงมาถ่ายคลิปได้แล้ว
อะไรครับ
อ้าวมาถ่ายคลิปเร็ว
ฮะ
มาถ่ายคลิปก่อนเร็วเร็วใช่ใช่ใช่ปิดประตูด้วยปิดประตูก่อน
คลิปเหรอ อ๋อคลิป
เออเออปิดประตู มามาเร็วมาเร็ว
ให้รีวิวอะไรเนี่ย
อ่ะ เออเปิดตัวก่อนเปิดตัวเปิดตัวหนึ่งสองสามเริ่มสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง
Oilmonz Channel
ว้าวนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับน้องอาหมิงนะครับผมโอเค
แล้วก็น้องเกดนะครับ
โอเคครับหมิงรู้ไหมที่อยู่ตรงหน้านี่คืออะไร
เบคอนนะครับ
เอาเบคอนหมิงกล้ากินไหม
ไม่กล้าแต่ว่าทำไมครับ
อยากกินซอสมะเขือไหม
ไม่ครับ
ไม่อยากนะครับคืออันนี้นะครับเป็นเบคอนสดนะครับเป็นเบคอนสดเนี่ยรูปร่างคือแบบอย่างนี้เลยเนี่ยครับเบคอนสดนะครับทุกคน จาก
สดเลยเหรอ
จากเกาหลีอะครับเบคอนสดนะครับเป็นอย่างนี้เลยแพ็กเกจ นี่แพ็กเกจเขา
น่าจะสั่งนานน่าดูนะ
ฮะ
น่าจะสั่งนานน่าดูนะ
อ่าใช่ครับเป็นเบคอนสดจากเกาหลีครับเพิ่งมาส่งครับ
อืม
ครับ
ส่ง สั่งเมื่อวานได้ได้วันนี้
เฮ้อครับสั่งเมื่อปีที่แล้วครับเพิ่งมาส่ง
เน่าแล้วมั้ง
<laughs> อ่ะอันนี้ครับเป็นเบคอนนะครับเบคอนสดนี่คือสดเลยนะครับคือเนี่ยเขาเพิ่งมาส่งส่งมาจาก เอ่อบริษัท Official จำกัดนะครับแบบคือแบบ
ฮะ
Official จำกัดอะเขาแบบคือยังไงเขาแบบมีแบบส่งไปรษณีย์แบบแช่เย็นมาจากเกาหลีอะส่งส่งปีนี้ถึงปีหน้าครับทุกคนโอ้โห โอเคครับผมอยากกินใช่ไหมอยากกินใช่ไหมอยากกินเบคอนนะครับทุกคนผมก็ไม่อยากจะโม้ครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับอยากแกะยัง
อยากกินอ่ะ อยาก อยาก
แต่ก่อนแกะต้องขอคนละไลค์
อะไร
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยเฮ้ย โอ้ยขอโทษ
นะครับทุกคน ทุกคนลืมอะไรไหมว่ามันกินเบคอนดิบไม่ได้ไม่ใช่
มันกินได้กินได้กินได้ไม่ตายหรอกแต่อย่างน้อยก็ท้องเสีย นั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับผมหมิง
ฮะ
แกะเลยไหม
เดี๋ยว
เอาแกะเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่เกิด ก็รอรอ เอ๊ะ
เออ
อ้าว
ดิ
อ้าวมันมีอีกด้านหนึ่งเลย เองเนี่ยแจกเป็น
เฮ้ยทุกคน อ่ะกินแกะอ่ะ
ไม่ใช่
เอา เอา เฮ้ยทุกคน นี่มันเบคอนจะกัดเลย เนี่ยเบคอนสดเลยดิ
เราไปย่างกันเลยไหม
เฮ้ยย่างเลยเหรอไม่คลิปนี้ขอให้กินสดเลย
อ๋อเหรอ
เออ น้องอยากกิน ทุกคนครับคือด้วยความที่ผมอ่ะเป็นเจ้าของคลิปวันนี้นะผมก็แบบให้เกียรติน้องหมิงไงได้กินก่อนเลยเพราะว่าน้องหมิงเขาเป็นแขกรับเชิญน่ะคือ
โอ้
อันเนี้ย
ยบ้าตาย
คือเขาอ่ะจะเป็นกล่องมันจะไม่ใช่กล่องอ่ะมันเป็นพลาสติกอะครับแล้วก็แกะออกมาเนี่ยมันจะมีถุงนะครับแล้วก็มีรองตรงนี้อีกทีหนึ่งจะได้ไม่เปื้อนนะเดี๋ยวเราก็ต้องแกะตรงนี้ออกก่อน
มันกินได้จริงๆเหรอเกส
มันกินได้ท้องไม่เสียหรอกไม่ตายหรอกท้องเสีย
ไม่ตายแต่ท้องเสีย
นี่ครับโอ้โห แบบเหนียวเลยอะ โหนี่มันแบบเบคอนล้านปีชัดๆอะ นี่มันเบคอนของ ไทแรนโนซอรัสนะครับ
ไม่ใช่
นี่จาก
มันเสียไปตั้งนานแล้ว
เนี่ยครับอันนี้เป็นของทีเล็กนะครับเขาไปสไลด์มาโอ้โหไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวอันนี้ขอนำอนุญาตวางไว้ก่อน
โอ้ย
อยากกินยัง
อย่าครับ
โคตรเหนียวเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้เหนียวแน่เลย เบคอนบ้า
เบคอนอะไรเนี่ย
เบคอนเลยเหนียวเนี่ย
อืม มิงครับก่อนกินเนี่ยพี่ให้มิงดมโอ้โหเหนียวมากให้ดมก่อน
ทำไมกลิ่นมันไม่เหมือนเนื้อเลย
มันจะไม่เหมือนได้ไงล่ะครับมันเป็น นี่เบคอนของเนื้อทีเร็กอ๋อ เบคอนสมัยก่อนคือเขาหมักไว้นานจัดไงน้อง เข้าใจปะ
อ่า
เกสบอกเดี๋ยวเกสจะป้อนให้ครับ
ทำมา
เดี๋ยวผมป้อนให้นะครับ อันนี้นี่เอาไขมันออกนะครับเอาไขมัน
เอาเลยเอาคำนึงเลย
อร่อยไหมน้อง
มันไม่ใช่เนื้อแล้วล่ะ
ไม่ใช่มันหมักไว้นานจัด
เกสอร่อยกิน่ทั้งดุนเลย
ไม่ใช
เอากินไปเลยอ่ะเนี่ยเอากินเข้าไปทั้งหมดเลยหมดให้หมดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงกินได้เนี่ยไม่เป็นไรไม่ตาย
ทำไมมันไม่เหมือนเนื้อเลยอันนี้มันเป็นเยลลี่
ไม่ใช่มันคือ
เยลลี่
มันคือเนื้อทีเร็กซ์ไม่ใช่เนื้อทีเร็กซ์
เยลลี่
เนื้อไทโนซอรัส
เยลลี่ เยลลี่เยลลี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ไม่ใช่
พันเปอร์เซ็นต์
เอ้าพี่ออยอันนี้เยลลี่หรือเนื้อจริง
มันคือเนื้อหมิง
เออ
ผมไม่เชื่อ
จริงก็ดูดิ
เอ้า
เลือดมันติดมือขนาดนี้มันจะเป็นอะไรได้
นะ
ก็เนื้อมันหมักไว้นานจัดไงเข้าใจว่านะ
ใช่
เขาหมักไว้มันเลยนุ่มไง มันนุ่ม
อร่อยอะสิ
อร่อยเลยกินใหญ่เลยเดี๋ยวผมผมจะกินแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติมันจะอร่อยแบบ ต้องเพิ่มซอสมะเขือหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกมั้งแต่ต้องเสีย
ไม่ ไม่ใช่หรอก เนี่ยเป็นเนื้อนะครับเนื้อเลยดูดิ ยืดได้ด้วยคือเขาหมักไว้นานจัดอะ เนี่ยบอกแล้วมันเนื้อ เนี่ย อืม หนิ จะบอกให้นะ
อะไรครับ
ถ้ามันเป็นเนื้อพี่ก็ไม่กล้ากินหรอก มันคืออะไร
เยลลี่
อืม
อ้าวได้ถูกได้
อืม อืมอร่อยครับทุกคน นี่ เนื้ออร่อย
อืมอร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยครับทุกคน นี่มีซอสมะเขือเอาไปย่างอร่อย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 
ไอเยลลี่ย่างก็น่าจะอร่อยนะ
ใช่ครับคือตอนนี้ผมก็ กินกันแบบอร่อยมากเลยเดี๋ยววันนี้ ต้องขอลองแค่นี้ก่อนเพราะว่า มันอร่อย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่อยากร่วมรอยนะคว้าครับบ๊ายบาย